คือคำว่าแรงฮึดเนี่ยมันมาจากการที่คุณฟังอะไรบางอย่าง มันเป็นสิ่งกระตุ้นภายนอกอะพอสมองเราอะลบรอยหยักเก่าแล้วนะเราสร้าง neuron ใหม่ขึ้นมา ให้เรากลับไปเป็นคนที่ไม่มีวินัย เราจะรู้สึก guilty มันเป็นเรื่องของ intrinsic value มันเป็นเรื่องละเอียด ในโลกนี้มันมี สองอย่างใช่ป่ะ ของละเอียดกับของหยาบ วันนี้ความภาคภูมิใจลักษณะแบบเนี้ยที่เราทำที่เราชนะตัวเองได้เนี่ยที่เราสามารถฝืนอยู่เหนือวินัยได้อะทำแล้วแม่งโคตร self-esteem แล้วเวลาที่เราทำอย่างอื่นอะมันจะส่งผลนะสังเกตนะพอเรากลายเป็นคนที่มีวินัยแล้วเราจะทำอย่างอื่นแบบมีวินัย และเราจะกลับไปเป็นคนที่ไม่มีวินัยไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะเราจะอยู่กับคนที่ไร้วินัยอะไม่ได้ แม่งหงุดหงิดคือเราจะแบบมึงไปไกลดิ เห็นแล้วแม่งหงุดหงิดอะเคยได้ยินไหมเขาบอกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด พูดให้ดังเนี่ยแม่งดังแค่หูทำให้ดูดังถึงใจ การที่วันนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดจากการที่เราต้องยอมรับก่อนนะ ยอมรับตัวเอง ยอมรับโลกความเป็นจริง คุณถึงจะแก้ไข และคุณถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวะคนในครอบครัวคุณน่ะคนที่คุณรักอ่ะจากการที่คุณน่ะเคยพูดทำมันนี้สิอันทำมันนั้นสิเขาไม่เคยฟังคุณเลย แต่พอคุณเปลี่ยนแปลงจากการที่คุณทำเชื่อป่ะคุณไม่ต้องพูดเลย เขาจะทำตามคุณ เขาจะฟังคุณร้อยเปอร์เซ็นต์